อยากทำแบบนี้บ้างไหมครับ เดี๋ยวผมบอกเทคนิคให้ครับ เราต้องการกล่องลังและไฟฉายวางไว้ข้างใน และวางทับด้วยกระดาษไข แสงไฟก็จะอ่อนลงนิดนึง แล้วเราก็วางพลาสติกด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ทรายครับ อืม เราก็สามารถวาดรูปจากทรายได้แล้ว เริ่มต้นด้วยนี่เลยครับ อันนี้ครับ ยังมีเจ๋งกว่านี้ครับ เดี๋ยวจะทำให้เห็นชัดขึ้นเลยนะครับ เอาละ ไปเลย เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ว่าเราสามารถวาดรูปอะไรได้บ้าง โรยทรายลงไป เกลี่ยทรายให้เท่ากันครับ เอาละเกลี่ยแบบนี้ มาเริ่มกันเลย เช่น เอ่อ เอ่อ รอยเท้าแมว ใช้นิ้วของเรา แล้วกดลงไปเลยครับ นี่ครับ รอยเท้าแมวครับ เจ๋งไปเลยใช่ไหมครับ รูปวาดจากทราย เกลี่ยแล้ววาดต่อได้อีกครับ ใช้ไม้บรรทัดสามเหลี่ยม วางแล้วก็ยังมีอีกครับ ใช้ไม้บรรทัดสามเหลี่ยมแบบนี้นะ นี่แบบนี้ครับ วางแล้ว ทีนี้เราก็ลองใช้ เอ่อ นิ้วของเรา วาดเป็นรูปงูก็ได้ จมูกและลิ้นงู เป็นไงครับ อย่าลบตาออกนะ เราสามารถวาดต่อได้เลย อืม เช่น สิงโต หรือ หรือช้างครับ ลองฝึกวาดรูปจากทรายที่บ้านนะครับ ลองเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เปลี่ยน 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 เปลี่ยน